เตาแม่เหล็กไฟฟ้ารุ่น CS 80 ไฟ สามร้อยแปดสิบ โวลต์ สามเฟส ตัวนี้เป็นเตาใช้กับกระทะ เรามีกระทะแถมให้ กระทะหน้ากว้าง ห้าสิบ เซน ตัวเตาเราจะมีสายไฟเป็น power plug ให้กับทางลูกค้า เดี๋ยวเรามาลองดูการทำงานกันนะครับ การปรับกำลังปรับได้ แปด สเต็ป เรามาลองดูกันนะครับว่าใช้เวลานานขนาดไหน เหมาะสำหรับร้านอาหารทั่วไป ที่ต้องการทำอาหารจำนวนเยอะๆ เปิดไม่กี่วินาที เริ่มมีปฏิกิริยาแล้วนะครับกระทะร้อนแล้วนะครับ ลักษณะหน้าเตานะครับ เป็นทรงโค้งสำหรับรองรับกระทะ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อได้ที่บริษัท พี อินเตอร์ ซัพพลาย จำกัด ขอบคุณครับ